อ๋อ
เอ้ยเซิร์ฟ22ยังมีคนยิงอยู่เลยอ่ะ
มึงเรียกกูทำไมเข็มเมื่อกี้
ฮะ
เรียกพี่ทำไม
ในคำว่า present มันไม่เห็น
ว่าแล้วคืออะไรช่างแม่ง
แม่งโคตรจืดเลย
ช่างแม่งคลิปจะจอไม่ใช่คลิปกูนั่นแหละ
คลิปที่
มึงรู้เลย
เฮ้ย กิน
พี่หม่อมใช้โซนี่อย่างเดียวเลยใช่ไหม
เคยยกทับไปตีนอราอย่างวะ
ไหน
โอ้โหเซิร์ฟ20คนเยอะเอ๊ะคนเซิร์ฟ22
ลงแล้วลงแล้วเลยลงเด็กที่
อ๋อ
แคนเฮียลงไม่รู้เต็มเลย แคนน้ำเงินอ่ะไม่เห็นชื่อแคนอ่ะ
เวียดขาวพี่เดี๋ยวพี่ตามด้วยว่ะ
เออวีเอสข่าวอยู่พี่
พี่เข้าเซิร์ฟฟาร์มมา
เฟียวเยอะไม่เอาลงไม่เอาลงสไน
ฮะอยู่แล้ว
เฟี้ยวล่ะ
อยู่แล้วอยู่แล้ว
จับสไนก็เปลี่ยนไง
ช็อตท้ายอ่ะเฟี้ยวสุดแล้ว
เฟี้ยวแค่นั้นใช่ไหม
แต่
ไม่เอา
เฮ้ยบนหินหัวมึงอ่ะไอ้ฟุกหินหัวมึงอ่ะ
อ๋อตรงเนี้ย
เออ2-3 ตัวมั้ง
เดี๋ยวจัดให้
จัดให้
จัดให้ เดี๋ยวจัดให้
เอาคนหายไปไหน
จัดให้นะไอหา
เฮ้ยบ้านแข็งเลยเหรอ
สองตัวเลยอ่ะ
ไอพีไอพีพีโอเค
เอาไปได้ให้หน่อย
เฮ้ยไม่ตายได้ไงหรอโคตรถึก
ตอนแข่งแม่ง สลับไอดีกันเล่นไอ้เหี้ย
เข้าโพสต์หรอ
โพสได้โพส
เจอกูเลยโพสต์หรอ
เออไอ้กิน
เข้าอะไรวะ
โอเคพูดได้ละว่าไง
เราพูดดิ
เอาป่ะ
เดี๋ยวดิชนตี้ชนตี้เรียกอะไร
สองกำแพงไฟกำแพงไฟ
เจอแล้วจอดรับดิจอดโถมมาจอดไปรอแล้วจอดโถม
พี่เอา
ตามพี่ตาย
หมวกหลุดว่ะเฮีย
โอ้โห
GTH เหรอเซิร์ฟกูก็ GTH
ตามคิงตัวกูอีกอะเหลือสองตัวเหลือสองตัวไอ้สัสโคตรหลอกเลยอ่ะคิดว่ามึงมีตัวเดียวแค่เลยตัวหนึ่งทางซ้าย
หลังไฟมี
เลวเจอกูแน่
ผมไม่กดตั้งบังเกอร์ผิด
รอเลยฟุก
ไปตั้งไอ้บังเกอร์ยาวๆอ่ะกดตั้งไม่ได้
เฮ้ยไม่ตายเฉย ข้างไฟมี
User left your channel. User left your channel.
คิดว่าทางซ้ายจะมีแม่งคิดว่าหมดแล้ว
ตัวเดียวเดียวได้อีกแล้วไอ้สัส
ในบ้านแดงสองตัวนึง
เห็นพี่เหินร่วงต่อหน้า
เฮ้ยมันเข้ามาอีกสองตัว
ที่ไหนหมดเหรอ
ไอ้ผีเหี้ยไอ้เหี้ย
ได้เจอกัน
กูถอยออกมายาวๆแล้วไม่จะเอาสก้าไปชาร์จกูเลย
ฟุกนะไอ้สามคิงมึงไหนละ
เดินตอนแรก
ยังไม่เห็นไอ้สามคิงเป็นเนี่ยยังไม่เห็นเลยนะ
นี่มึงเกิดยัง
เอาไฟก่อนดีกว่า
ไฟมีเหรอ
มีข้างไฟ
มาแล้วจะให้ไว้ใจ
ระเบิดแล้วสามลูก
บ้านแดงสองก็มีสองตัว
เป็นเพราะมันเก็บของกูยังวะ
ยังมันรออยู่
ถ้าเข้าได้กูเอาอีกตัวเข้าไปนะ
ไอ้สัตว์บ้านสองมี
โอ้ตายว่ะข้างไฟอยู่เนี่ยมันดูของผมอยู่แคน GTH
เหรอ
ไม่มี DX อ่ะไม่มียา มีเพนคิลเลอร์เป็นเด็กเขียวอย่างเหี้ยเลยมันดูดซิกเข้าไปในไฟล์
ตรงละฟุก
ไปพี่
รอเลยข้างในอ่ะถึงจัดเองนะตัวซ้ายไป
อยู่บ้านสองนะตาจอดให้สอนเปล่าให้สอนเปล่าเดี๋ยวจะวิ่งไปโค้ดอ่ะอยู่บ้านสองช่วยเพื่อนอยู่
ไปเลยไปเคลียร์อะไรนะ
แต่บ้านสองจะเอากูไอ้ที่อ่ะ
กูไม่มีของ
บ้านสองมีหนึ่งบ้านสองมีหนึ่ง
หน้าไฟแตกหนึ่งบ้านสองมีหนึ่งอยู่แล้ว
หมกหลุดเดสัตว์ร้อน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 บ้านสองโลเลยสัตว์หมกหลุด
มีตัวอยู่ในด้วยเจอกูนะ
พี่เอา สามคิงยิงผมพี่หน้าโพส จัดเลยพี่ พวกมันอีกตัวพี่ ตรงผมมีระเบิดแล้วพี่จอร์ด สามลูก
แล้วเดี๋ยวมันเข้าไปแล้วดิ
แม่งวิ่งมาจากหน้าดิ งง
ไฟตายยังอ่ะ
ยัง
ไอ้บ้า
มันมีคนอยู่
บ้านสองไม่ใช่ GTS เว้ย
เซิร์ฟอะไรครับ
สอง
ยิงตายยากๆไงไม่รู้
หลังไฟเยอะอยู่นะ
ถังไฟผมดูอยู่อะ หน้า
มันอยู่ข้างไฟหรือเปล่าหรือบังเพื่อนมันอะ
เตรียมพักไม่มีของเลยกูก็
ผมจะชุดเต็มลงใหม่ก่อน
เออ
มันอยู่ไหนนะพี่จอร์ด
ใน นั่นแหละ
22ใช่ป่ะ
ในโพสต์สัตว์ที่เหี้ย
บ้านสองใต้หนึ่ง เยอะได้
พี่ขอเป่าอันนึงนะ พี่เหิน
บ้านสองใต้สอง
เอาดิ
โทษพี่ เนี่ยไอเนี่ยมันเก็บศพผมไป
ยิงให้หินแค้นเดี๋ยวยิงให้
หน้าโพสต์มันไม่กล้าออกเลย
ดีมากพี่
รอหน่อยรอหน่อยทำเป็นฉลับออกมาหน่อยได้ปะ
ไม่หน่อยแล้วเนี่ยไปไม่หน่อยละพี่เอ้ย
มันล่วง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 
แตกไปดีขึ้นมาหัว
AK นี่แม่งแรงจริงนะ
เฮ้ยโดนลูดเอ้ย
ไหน
จากไหน
เปล่าเปล่าเปล่า ไปฉีกซ้ายไป มันอยู่ขวามือเรา
ละเจอละ
มาแดงหนึ่ง
มันตาย เฮ้ยมี
อีก
โอ้ยอย่างเหม็น
อ๋อหินโน้นหินโน้น
แดงสองมีปะ
มีสองตัวมีสองตัว
กูยังไม่พ้นหินแคมกูยาจะหมดแล้วเนี่ย
น่าอยู่ในห้องอ่ะ
ที่นี่ยาไม่มีด้วย
โอ้โหไอ้เหี้ยตายไอ้สัตว์แม่งเหลือจุดเหลือ
อยู่ไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ตรงไหน
โอ้โหยังเล่
บ้านสองห้องในเลย
ตายป่ะครับ
ไหวป่ะไหวป่ะ
ตายแล้วพี่
ตาย
อ๋อเห็นแล้วเดี๋ยวช่วย
โอ้โหตายว่ะเหี้ยเอ้ยมี
ยิงไปตัวยิงไปสามตัว
มาเก็บยา
สองตัวไอ้เหี้ยโคตรตายโคตรเยอะเลยสัตว์
เสียแล้ว
สองบอกเลยพวกเราไอ้ควายโป
เซ็กกันนะเซ็กกันนะ
ชื่อมันไอ้ควาย
ไปมีคนวิ่งชาร์จ
ใครอยู่บ้านสองบ้างตอนนี้
เต็มลงเต็มเลยยิงเขา
เฮ้ย
โอ้